นี่คือบินเลขหวยลาวพี่น้อง
เดี๋ยวจะเฝ้า
<laughs> ซื้อเมื่อวานนี่เนาะเกือบเกือบรวยพี่น้องเอ้ยกราบสำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุทุกคน
สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องผู้ชม
นี่ก็พบกับช่องบ่าวสุขคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บุ้ย นี่จะกินข้าวเราปุ่นฟรีอีกมื้อหนึ่ง
มื้อนี้สิไปกินข้าวปุ้นอยู่เฮือนน่ะน้องต่ายเนาะพี่น้องน้องต่ายสาวลาวอยู่บ้านหนองแฮ้งเด้อ ก็เลยมาแวะเอาสาวแตบจันเนาะ
เด็ดเด็ด
เมื่อคืนนี่ซื้อหวยก็บ่ถือจักโตพี่น้องเอ้ยเอ้ยถืออยู่ได้สามโต แต่ว่ามันมันถือถ่ายสามโตนะพี่น้องเลขลาวต้องต้องถือเบิดทุกโตจังไดเนาะ คันเราอยากถือสามโตเราต้องตัดซื้อแต่สามโตเนาะพี่น้องซื้อ ซื้อแบบซื้อแยกเนาะคันซื้อถือในถ่ายตัวนี้มันจะบ่ถือพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ยาวเหยียดเป็นอันนี้เนาะเบิดหลายเติบเลยนี่
เด้เพิ่นก็ซื้อได้เพิ่นอืม ต้องใช้เพิ่นจีขึ้น
ให้ซื้อ อืมซื้อกับบ๊อบบี้บ่เคยถือจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ภาษาหกจัง สิว่าเอาเถาะ ถือบ่ได้เงิน
เดี๋ยวถ้าสาวๆติ๋วกับสาวๆอาเพิ่นแต่งตัวกันเนาะพี่น้อง สิพากันไปกินกับปุ่นเนาะเนาะโดเนาะ
หาคนงาม
อืม
ลืมมันก็ลืมแซ่หาเงิน
อันมันบ่ถือมันก็เป็นแค่เศษขยะ
หามันถือได้บัด
อันถือก็ได้เงินหั่นแหละเฮ็ดจะได้ซะ
เพราะว่ามีหม่องหนึงได้ค่ะถือกับอันอะไรแต่เขาเฮ็ดจังได
แม่นบ่ เออเอาแม่คือจะว่าออกมาใหม่แล้วบ่ปี ตัวกูถามมึงฮะ
มันออกแต่โดนแล้วไอ้นายบอกก็แต่โดนนะ
แม่นบ่ เอาบ่จักเอาเนาะ เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว พอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ <laughs> เพราะบ๊อบบี้เอ้ยบ่ต้องซื้อกับมึงจะเสือเด้อ เศร้าซื้อกับมึง และตอนนี้เราก็กำลังถ่านางงามสองคนเนาะ กำลัง <laughs> น้องอาโปกับน้องแตบจันเนาะ
แต่จันมาหาตั้งชื่อให้ใหม่
อืมแตบจัน
เมื่อสิได้มากินมาค้านอีก เนี่ยคือยังนี่ แล้วบ่อาเลยนะ
ตอนนี้นางแตบจันก็น่าจะแล้วแล้วเนาะ แล้วว่าแตบ เร็ว บ๊อบบี้เอาขาตั้งกล้องเฮา เตรียมตัวไปแล้วครับบัดนี้
ลีลา
สิไปกินอ่ากระปุ่นซี่เนาะพี่น้องน้องใต้แชทหาเมื่อคืนนี่แหละก็เลยสิไป
แซดก็ออกอยู่กับลีลา
ใช่ว่าสิไปปากเซแต่
ซีนมันทางเออนี่แหละ เก็บ อย่างว่ารถทั้งหมดจะเอารถขึ้นไป
น้องอาสบายดีจ้า
สบายดี
เออไปมุ่งบุญมา
จะเอาไปมู่นะนี่
ใช้สูกูเด้อ
แม่นบ่
อยู่บัตรอะไรใครเงินที่จางแม่แม่มันไปบ่
ไป
น้อยๆไปก่อนนะเนาะพี่น้องน้อยๆน้อยๆขี่รถพาอันจัวออยไป
นั่งบ๊อบบี้อังนู่น ค่ะ
อ๋อไม่ว่าอะไรมึง
ไปบ้านหนองแฮ้งก่อนนะ
กี่ปุ่นกี่เต็ม
ไม่ใช่
อ่ะถือนะ
เฮ้ย
กูแหวะ
ถ่ายกล่อง ไว้รถก่อน
เอากระแจนี่
แบบอ้อนอ่อน
อะไร มือกูวางกล่อง มันเป็นจังไงสู กล่องมันอยู่เบื้องไหน อีหยังตีบ
รถกูไปต้องแหงเลยมันจะเต็ม
อืม ไป
อู้ขลังไปแล้วผู้ว่าบีเอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาจะไปบุญนั่นน่ะเนาะเป็นแบบบุญอ่า อายอช่อฟ้าขึ้นน่ะเด้
อืม
บุญอายอช่อฟ้า ย่างไปเพื่อไอ้โจ โอ้ยเป็นไผกูถึงนะ
อัดเลยปีตีประตู ห่วยห่วย
สวัสดีพี่น้อง
น่านกูจะเอางานในวันต่าง
ไปกินกับปุ่นกันเนาะวันนี้กำลังไปแล้ว
โอ้เพิ่นกำลังสิไปเอามือถือถือนะ ถ่ายไว้ก่อน
ๆเป็นอย่างอ่ะเนาะท่าน ว่ามือกูก็บางตรง ละก่อน อะไรสุกจับน้อง เราว่า เขาซุ่ม
เนี่ยเนี่ยเนาะเขาจะกินกับปุ่นอยู่บ้าน
เขาซุ่มมา ว้าเกิม
เฮ้ยเดี๋ยวสิไปซูมใส่
ฝนตกเทื่อเดียวขี้ดินกว่าเบิดเดียวไป
อ่ะ ไหน
ตั้งฮะโอ้
ได้ซุกอ่ะซื้ออันนี้เบิ้ง้
โอ มามามา
ซื้ออันนี้นี่
สิลงก่อนนี่
ดูตรงนี้ค่ะ
เอาอย่ามันหมื่น
ไปได้
บ้า พี่น้องเอ้ยทางฝนตกเทื่อเดียวขย้อนสิยามฝนเนาะ
เออว้าว
พี่น้องเอ้ย อ๋อ บ๊อบบี้ไปได้บ่ ลงลุ่มเลยเดี๋ยวนะเออ เออ ลงลุ่มเลย ป้าพี่น้องเอ้ยขย้อนเทื่อเดียวเนาะฝนตกมือเดียว ยามฝนนี่บ่ให้เว้าเด้อ ปีหน้านี่เอาขี้หินมาถมนี่ฝนตกบาทเดียวแถวนี่ป้าบ้านน้องแหงเขาถม
เกินไปนะคะ
อืม
เอ๊ะสอนย่ามพ้นเปลี่ยนเป็นคุ้มเหรอ
โอ้ยามฝนนี่ไปใช้บ่ได้เด้อเนาะโดดเนาะ
อืมลำบากนะ
ไปพี่น้องเอ้ยไปหาน้องใต้ก่อน
แม่บ่เจ็บแม่แม่
บ่ได้ไปเฮือนแม่ย่าจะบ่ <laughs> เฮียนมันตีเฮียนมันตีจะข่าวแท้มันตีทำไมมาเฮียนตีเออ
มาขี่รถที่เขา
<laughs> น้องอาโป เอฟ ซี ถามหาได้หั่นเขาอยากได้เฟซอยากได้เฟซอยู่จักสิให้อยากได้เฟซก็ดีเขาบ่ได้เป็นเพื่อนกันขอข่อยมาเด้อข่อยสิแจกให้ เอฟ ซี เด้อน้องอาโปก็น้องตีบจันเอาอันนี้เฮาคันบ่มีเฮือนกินเฮาไปกินอยู่วัดเนาะ
ได้
เฮาไปเฮ็ดบุญอยู่แล้วโม่บุญอยู่แล้วเนาะบุญอันนั้นพี่น้องเด้ฮอดวัดได้เด้นี่วัดอยู่ทางหน้านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะยอดโซฟา
เจ็บ
คือบ่มีหมากอีเตาเนาะ
แม่อยู่บ่
แวะอยู่บ่เด้เขาจะมาโม่บุญโดเขาจะคอยมาอันนี้เออเขาจะเอาอันนี้ขึ้นโดเข้าไปเบิ่งขี่เข้าไป
นี่ก็ไปเหตุจังมัน
ขี่อยู่นี่แหละอยู่หน้านี่แหละอ้าวจะเข้าไปโม่บุญบ่จักเด้อเด้เขาเจ้าสิดึงขึ้นเขาดึงขึ้นนะแต่ว่าฮะบุญเอายอดโซฟาขึ้นเนาะพี่น้อง
อ่าพอได้เป็นบุญนะบ่ท่านเนาะใครเจ้าในละเอียดบ่เป็นหยังเราในบุญเอามานับบัตรสุดท้ายว่าได้เท่าใดเงินยอดร่วมที่ออกเป็นญาติโยมจากวัดไกลวันไกลมาร่วมมื้อนี้
ฮะเออตีอามาแม่
อ่าพร้อมหรือยัง
เอาไปใส่
เอาขึ้นเด้อยอดที่สองเด้อ
เนี่ยเพิ่นเอายอดที่สองขึ้นแล้ว
อ่า
ไปตีไปกินกับปุ่นแล้วสิกำลังสิไปกินกับปุ่นแล้วนี่มาเด้มันมาฮอดอ่ะน้องใต้เนาะพี่น้องเพิ่นมาเด้มาหลายคนสี่ห้าคนโอ้เพิ่นกำลังสิเอาขึ้นเขาต้องเฮ็ดจั่งใดวะ
อ่า
เอาขึ้นเอาขึ้นโอ้เพิ่นสิดึงแบบดึงสายสลิงแบบเป็นสลิงขึ้นเนาะเอายอดโซฟาขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิดึงขึ้นได้ดึงขึ้นได้เสื้อขึ้นหน่อยฮะ
เอาไปป้อนใส่ถุง
เป็นตาย้านขาดเลยเนาะ
กับน้ำน้ำน้ำป้อนใส่ถุงขาวเพิ่นเด้อให้เพิ่นเอาขึ้นไปเทิง
สบายดีพี่น้อง ไปกินกับปุ่นนะกำลังว่าสิขี่ไปปุ่นเด้อนะ เตรียมขาเป็ดไปโลด ฮะ เออมันมาเดี๋ยว ขึ้นไปแล้วยอดที่สองพี่น้อง ยอดช่อฟ้า
สาธุ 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 โมทนาสาธุขอให้เป็นบุญเป็นกุศลให้เป็นมีความสุขความเจริญ
แม่เลี้ยนพ่อแอง
มีอายุมั่นขวัญยืนหายทุกข์หายโศกหายพยาธิโรคข้า
ไปพี่น้องเตรียมไปกินกระปุ่นเพื่อนน้องตายต่อเนาะพี่น้องเนาะ
มีอายุวันนะสุขาภลาปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงก็ขอเชิญ อาขอมามีครอบครัว อาเท่าอา ข้าวนี่ นางม่วงบ้านสะโอ
ไปพี่น้องอำลาพาจากกันได้เด้อเจอกันอยู่เฮือนน้องตายพี่น้องว่าเฮาสิไปไสต่อเนาะ
ต่อยอดอุปโมทนามาหาสิบพันกีบอนุโมทนาสาธุ
ไปตีไปกินกับปุ่นน้องตาย
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลให้เป็นมีความสุขกายสบายใจมีอายุมั่นขวัญยืนหายทุกข์หายโศกหายพยาธิโรคข้า
ไปกินครับ
มีอายุวรรณะสุขาภลาปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง
ไปพี่น้องเจอกันเนาะอีพี ต่อไปเฮาสิไปไสต่อ
อานี่ก็ครอบครัวแม่สี